สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูสองอีกแล้วนะคะ ในทุกๆวันกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ในยุคสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีนัดกันเหมือนเดิมนะคะ กับการฝึกหัดอ่าน วันนี้ครูสองพาเด็กอ่านเล่มนี้เลยค่ะ ประโยคอ่านสนุก เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฝึกหัดอ่านพร้อมๆกับครูสองเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้หยิบแบบฝึกหัดอ่านประโยคอ่านสนุกขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะครูสองก็จะให้เด็กเปิดขึ้นมาที่หน้า สิบสอง เลยค่ะ วันนี้ครูสองจะพาเด็กหัดอ่านหน้านี้ แล้วก็ให้เด็กๆหัดเขียนหน้านี้กันนะคะ เรามาเริ่มฝึกหัดอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ จออาจา จออาจา จาจา มออามา หออาหา มาหา นออินิ ตออาตา นิตา วอไอไว วอไอไว ไวไว จาจา มาหา นิตา ไวไว ฟออูฟู ฟออูฟู มออามา หออาหา มาหา นออินิ ตออาตา นิตา วอไอไว วอไอไว ไวไว ฟูฟู มาหา นิตา ไวไว มอโอโม มอโอโม โมโม มออามา หออาหา มาหา นออินิ ตออาตา นิตา วอไอไว วอไอไว โมโม มาหา นิตา ไวไว บออาบา บอโอโบ บา โบ มออามา หออาหา มาหา นออินิ ตออาตา นิตา วอไอไว วอไอไว บา โบ มาหา นิตา ไวไว จา จา มาหา นิตา ไวไว ฟู ฟู มาหา นิตา ไวไว โม โม มาหา นิตา ไวไว บาโบ มาหา นิตา ไวไว หลังจากที่เด็กได้ฝึกหัดอ่านหน้านี้แล้วนะคะ วันนี้ครูสองก็ให้เด็กนะคะ ฝึกหัดเขียนหน้านี้ส่งให้ครูสองด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานให้ครูสองดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูสองขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ